ติดตามรับฟังข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทันทุกเหตุการณ์ ครอบคลุมทุกประเด็นกับข่าวท้องถิ่น ทางสวท.ปัตตานีคลื่นนี้เกินร้อย
ขอเสนอข่าวท้องถิ่นประจำวัน หัวข้อข่าวประจำวันมีดังนี้ กกต.เปิด 4 ช่องทางแจ้งเบาะแสทุจริตเลือกตั้ง ผู้แจ้งรับเงินรางวัลสูงสุด 1 ล้านบาท กกต.เปิดช่องรับการแจ้งเบาะแสในการทุจริตการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป โดยประชาชนที่พบเห็นการกระทำทุจริตการเลือกตั้ง เช่นการแจกเงิน สิ่งของ สามารถแจ้งเบาะแส หรือหลักฐานการทุจริตทางเลือกผ่านช่องทาง แอปพลิเคชันตาสับปะรด ศูนย์รับแจ้งเบาะแสทุจริตการเลือกตั้งโทร 02 141 8860 หรือ 02 141 8579 และ 02 141 8858 หรือกกต.ประจำจังหวัดและกรุงเทพมหานคร และสายด่วนกกต. 1444 สำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสทุจริตในการเลือกตั้งสสที่เป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนไต่สวนคดี มีเงินรางวัลให้ตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 1 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับความสำคัญของข้อมูล โดยกกต.ได้ร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการรักษาความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้แจ้งข้อมูล ทั้งนี้ การแจ้งเบาะแสทุจริตไม่ถือว่าเป็นการยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการสืบสวน การไต่สวน และการวินิจฉัยชี้ขาด พ.ศ. 2561 และที่ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 3 พ.ศ. 2566 และต้องไม่มีเจตนาหรือจงใจกลั่นแกล้งเพื่อให้บุคคลอื่นได้รับความเสื่อมเสียหรือเสียหาย รวมทั้งต้องไม่แจ้งด้วยข้อความอันเป็นเท็จการทุจริตเลือกตั้ง
ติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี FM 101 MHz สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์ติดตามรับฟังทางวิทยุออนไลน์ได้ที่ www.radiopattani.prd.go.th สวท.ปัตตานีข่าวสารเพื่อปวงชน